โรงเรียนหนองบัวชุม PBL Quarter ที่ หนึ่ง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน่วย โรคติดต่อและไม่ติดต่อ กิจกรรม การทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจากว่านหางจระเข้
หลังจากที่เรานำว่านหางจระเข้ไปล้างแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นที่เล็กที่สุด
เอาเฉพาะส่วนไหนคะ
เอาเฉพาะส่วนที่เป็นวุ้นครับ
โอเค
หลังจากนั้นเราเอามาคั้นเป็นน้ำวุ้นครับ
ต่อไปผสมน้ำว่านหางจระเข้เจ็ดช้อนชาครับ
ต่อไปเทใส่ขวดนะครับ
จากนั้นเราจะได้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือจากว่านหางจระเข้แบบนี้นะคะ